ต้นเพิ่นคือจั่งบ่งาม สมาหญ้าแบบ สมาฮากเพิ่นแบบอย่างใหญ่อย่างยาวเลยเด้อค่ะพี่น้อง ต้นปลาไหลเผือกต้นนี้สอนให้ฮู้ว่า อย่าเบิ่งอิหยังแค่ภายนอกเด้อค่ะพี่น้อง ต้นเพิ่นขี้ร้ายขนาด เหลืองเฮ็ดเอิมเติมอยู่ ว่าสิบ่ขุดดอกค่ะ เห็นต้นเพิ่นขี้ร้าย แต่โทษทีเด้อค่ะ พุ้น ฮากเพิ่นค่ะ ตัวยาเพิ่น บ่ลืมถึงเลยค่ะ บางต้นก็ฮากเพิ่นน้อยๆเด้อค่ะ ต้นงามแต่ฮากน้อย แต่นี่เพิ่นทั้งเหลืองทั้งขี้ร้ายเนาะค่ะ แต่ว่า อุ้ย แต่ว่า อุ้ย โทษทีเด้อค่ะ พุ้น ฮากเพิ่น ตึงก็บ่ขึ้นพุ้นค่ะ ใหญ่ก็พอใหญ่เนาะค่ะ ยาวก็พอยาว พุ้นค่ะ ฮากเพิ่น ปลาไหลเผือก โอ้ย น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับแตนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แตนก็มาขุดปลาไหลเผือกเด้อค่ะ ขุดมันนกมันน้อยนำเนาะค่ะ เห็นหยังก็สิเอาเนาะค่ะ กะมาชุดใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้นี่ ชุดนี้ค่ะ บ่แม่นชุดหมานค่ะ มาลุ้นมาชมกันเด้อค่ะ ว่าสิหมานบ่ ปกติก็มาชุดหมานล่ะค่ะ มื้อนี้มาชุดใหม่เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนไปแตนก็ขอขอบคุณ FC ทั้งในและต่างประเทศเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแตน รับชมแตนในขณะนี้เนาะค่ะเนาะ กะถ้าผู้ใดเข้ามาก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แตนในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แตนในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มาขุดมันนกนำกันเด้อค่ะ ว่าสิหามันนกก็พ้อปลาไหลเผือกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ต้นปลาไหลเผือกนี่ บางคนก็บ่ฮู้เด้อค่ะ สรรพคุณเพิ่นนี่อเนกนั่นแท้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เป็นเบาหวานน้ำตาลอยู่ในระดับ 150 ลงมานี่ บ่ต้องไปหาหมอเด้อค่ะพี่น้อง ต้มปลาไหลเผือกนี่ค่ะ กิน น้ำตาลสิลดมาทันทีเด้อค่ะ แม้แต่หมอก็ยอมค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้โม้เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายบ่ได้โม้เด้อค่ะ อีหลี โดยเฉพาะพ่อบ้านเด้อค่ะ นี่ผู้บ่าวเด้อค่ะ โดยเฉพาะผู้บ่าวเด้อค่ะ ผู้ใดมีอาการแบบบ่คึกเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปต้มกินนี่คึกค่ะพี่น้อง เคาะใส่แป้นดังปกๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ลามกเด้อค่ะ อีหลี ผู้เชื่อก็สั่งไปต้มกินลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อยากได้ก็
อ้าว
อยากได้ก็ทักมาเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดที่มีอาการหน้าดำขี้หมีเด้อค่ะพี่น้องหน้าดำปึด คือขี้หมิ่นหมอเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปผสมกับเหล้าขาวแล้วก็ฝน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 ค่ะ หน้าก็สิขาวเด้อค่ะพี่น้องจากดำขี้หมีนี้ ขาวจูนพูนผู้เด้อพี่น้อง เบิ่งหน้าคนขุดก็ได้ค่ะพี่น้อง อู้ตัวนี้คือหน่อยเถอะค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ เพิ่นงามแต่หากเพิ่นหน่อยเนาะค่ะตัดสินขุดไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะผู้ใดมีอาการเป็นเบาหวานเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมสั่งไปกินเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปต้มกินเนาะค่ะน้ำตาลเพิ่นสิลดลงทันที หรือผู้ใดที่บ่ทันเป็นเบาหวานเนาะค่ะ เอาไปกินแบบป้องกันไว้ในเด้อค่ะเพราะว่ารสชาติมันสิมีรสชาติขมเนาะค่ะเป็นยาหลายอย่างเนาะค่ะ เบาหวานนี่เป็นโรคไก่โตที่สุดเด้อค่ะอย่าว่าเจ้าของบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้อง บางคนเป็นแบบบ่ฮู้โตค่ะ เจ้าของกินแซ่บนอนหลับว่าแต่เจ้าของบ่เป็นหยังบาดได้แท้เป็นเบาหวานเนาะค่ะ เป็นแล้วก็ เบาหวานนี่สิขึ้นหูขึ้นตาเด้อค่ะลงแข้งลงขา ลงหัวผู้อื่นพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ลงหัวญาติพี่น้องเฮาพร้อมเด้อค่ะ ตอนนี้เราก็สิมาล้างปลาไหลเผือกก่อนเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้เราจังสิเอากลับเนาะค่ะเนาะ มันก็มีแต่หัวหน่อยๆค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ขุดคือควรดอกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาขุดปลาไหลเผือกเนาะค่ะ แต่ว่าหัวส่ำนี้ก็พอดีแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง เป็นค่ะหัวงามๆ มือใหม่ก่อนค่ะจังสิไปขุด มื้อนี้เฮาขุดเอาส่ำนี้ก่อน จังค่อยมาสรุปยอดทั้งปลาไหลเผือกทั้งมันใส่กันเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ปลาไหลเผือกก็ทักเข้ามาเด้อค่ะพี่น้องพวงไฟสายไต่ของเฮาเนาะค่ะ FC สายไต่ของเฮาเพื่อนกันโรงงานเก่าเนาะค่ะ
ฉัน
มาอุดหนุนปลาไหลเผือกซอยเด้อค่ะพี่น้อง
ต่ำทราม สังคม
อยากอายหัวมันเด้ค่ะพี่น้อง
เป็นเด็กเส
อยากอายเด้พี่น้อง
ติดเหล้ายา
หัวมันก็จะเป็นคือคนขุดเด้อค่ะพี่น้อง
ตราหน้า กันเหยียดยา
หัวสั่นๆเฮ็ดตอปออยู่
แต่เธอกลับมองฉันมีค่า
อยากอายเด้ค่ะพี่น้องอยากอายหัวมัน
ขึ้นมาจากสิ่งร้าย
เฮาบ่ทันเขาเนาะค่ะพี่น้อง
กำลังใจ
เฮาก็เฮ็ดไปตามเขาเยิมเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาคนซ่า
มีความหมาย
ยังดีๆเขาก็เอาไปเบิดล่ะค่ะ
จิตใจฉันเริ่มกล้าแกร่ง ความเลวแอบแฝงก็จางหาย เพราะมีเธอคอยห่วงใย ยืนเคียงกายฉัน เสมอสัญญาจะยืนเคียงข้างมา จะร่วมฟันฝ่าตลอดไป